ยุ้ยญาติเยอะฝากถึงโน้สอุดม เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมโซเชียลสำหรับเดี่ยว 13 stand-up comedy สุดลือเลื่องของโน้สอุดมแต้พานิชออกฉายให้ชมแล้วทาง Netflix โดยการแสดงของโน้สอุดม มีการพูดถึงในหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่ที่กำลังดราม่าสุดๆในตอนนี้ก็ต้องยกให้กับประเด็นการเมือง ที่โน้ตพาดพิงจนทำเอาหลายคนพูด และส่งผลให้แฮชแท็ก #เดี่ยว 13 #โน้ตอุดม พุ่งติดเทรนด์ในทวิตเตอร์ล่าสุดนักร้องชื่อดังยุ้ยญาติเยอะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดในเรื่องนี้ว่า เพิ่งดูพี่โน้ตจบ คือ 20-30 ปีที่ติดตามงานพี่มาตลอดทุกงาน ทุกงานจริงๆ กราบใจพี่โน้ตจากใจ โอ้ยแม่ของยุ้ยหัวเราะ แบบไม่ค่อยได้ยินมานาน 8 ปีแล้วค่ะ พี่มาทีเดียวต่ออายุคนไทยได้ทั้งประเทศ อย่างยืนยันว่าที่รู้สึกที่คิด คือมันปกติไม่ใช่อคติ คนอื่นๆที่ไม่เหมือนกันช่างมันไปเลยค่ะ #มีอิทธิพลทางความคิดมาตลอด